สถานการณ์ของเขาในอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้า เขาก็ยังคงนิ่งเก็บตัวอยู่แบบนี้ แล้วเขาก็มีการแอบส่องแอบมองคุณ เพราะเขามีความรู้สึกว่า เขาเหงา และเขาก็ ปวดร้าว เขามีความเจ็บปวด อยู่ในนั้น เขามีเรื่องที่เขาคิดและเขาเครียด เขาอยากจะเคลียร์ให้มันจบให้มันเสร็จสิ้น เพราะนั่นหมายถึงการที่เขา จะต้องทำให้มันออกมาให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขากำลังแก้ปัญหาอยู่ เขายังคงจะนิ่งเงียบอยู่กับคุณอีกสักระยะหนึ่ง แต่ในใจเขาไม่เคยห่างจากคุณไปได้เลย ยิ่งเขาเหงาเขาเศร้ามากเท่าไหร่ เขายิ่งนึกถึงคุณมากยิ่งเท่านั้น เขาทำงานหนักมาก ในช่วงนี้ ในงานนั้นนั่นหมายถึงหน้าที่ความรับผิดชอบและอนาคตของเขา ซึ่งในนั้นมันก็รวมถึงความมั่นคงเกี่ยวกับตัวเขา แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง แต่เชื่อเถอะ ว่าเขาไม่มีวันที่เขาจะลืม นึกถึงคุณไปได้เลย เวลาเขานึกถึงคุณ เวลาเขาทำงานหนัก เขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจ เขาจะคุยกับเพื่อนหรือคุยกับใคร มันก็ไม่เหมือนกับคุยกับคุณ คุณเป็นเสมือนบ้าน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา เป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจเขา เวลาเขาเหนื่อยลำบากมา เขาก็ประมาณว่าคิดว่ามีคุณอยู่กลางใจเขาแบบนี้ คอยให้กำลังใจเขา แต่คุณอาจจะไม่ทราบหรือไม่ทราบเลย เพราะ เขานิ่งเงียบมากๆ เขาจะไม่แสดงอาการหรืออะไรให้คุณได้รู้ เพราะเขาไม่อยากให้คุณไม่สบายใจและอีกอย่างหนึ่ง มันก็อาจจะเป็นการสวมหน้ากากของเขา คือเขาไม่อยากให้คุณได้รับรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เขาอยากให้คุณรับรู้เพียงแต่ว่า เขายังคงมีคุณอยู่แบบนั้น และในอนาคตของเขานั้นที่ชัดเจนมากๆในความรู้สึกคือ เขาอยากที่จะพบเจอคุณ ในลักษณะเป็นคนรักแบบนี้ แล้วที่สำคัญคืออยากได้คุณ มาเป็นภรรยาเขามาเป็นคนรักเขาอยู่ในบ้านหลังนี้ แบบนี้ คนคนนี้จะไม่พูดมาก จะไม่พูดอะไรมากๆ จนกว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ แต่ในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้ ยังไงซะ เดี๋ยวเขาก็จะวนเวียนกลับมาหาคุณ อาจจะผ่านการสื่อสารก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอยู่โดดเดี่ยว โดยไม่คุยกับคุณได้เลย เขาจะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแบบนี้อย่างแน่นอน เพราะเขามีความรักคุณและ